เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมา วิเคราะห์นะครับผมถึงการมาของกัปตันกีนิวนะครับว่าทำไมนะครับคนหรือว่าใน Twitter ฝรั่งนะเขาถึงค่อนข้างที่จะอวยตัวละครตัวนี้กันนะครับแล้วก็เราจะมาพูดถึงเรื่องว่าตู้นี้เราควรจะเปิดหรือเราควรจะทุ่มหนักขนาดไหนนะครับผมมาเรามาวิเคราะห์กันในแบบในมุมมองผมแล้วกันเนาะคือแบบก็ไม่อยากจะไปอคติกับตัวละครมันมากนะครับแต่ก็เห็นโอ้โหฝรั่งเขาอวยจริงๆนะตัวเนี้ยโคตรแม่โคตรโหดโคตรอันตราย <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปนะโอเคมาดูเลยนะครับว่าตู้นี้มันมีอะไรบ้างนะผมผมเปิดไปแล้วนะถ้าเกิดใครได้ดูนะครับผมเปิดแค่ <laughs> แค่นั้นแหละแค่โปรโมชั่นแล้วผมไม่เปิดอีกเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ไหวนะเจ็ดปีจะมาแล้วนะครับผมมาดูข้อแรกเลย นะครับในเรื่องของตู้กาชานะครับว่ามีตัวอะไรบ้างเมฟๆนะครับแน่นอนว่าตู้แม่งโคตรน่ากดเลยนะครับถ้าเราตัดเรื่องอคติ <laughs> จริงๆไม่อคติเราอยากอคติไม่ไม่ <laughs> โอเคข้างตู้นะครับกัปตันกีนิวโหด โหดอยู่แล้วแล้วก็ลูกทีมโคตรเมฟสามตัวนี้โหดขิงๆเลยนะครับมีตัวโหดทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับลูกทีม อ่าสิบเจ็ด สิบแปดโคตรเก่งสิบเจ็ด สิบแปดเป็นตัวละครที่โคตรเก่งมากๆนะครับ ถูกมาถูกตู้ซะด้วยนะลุงบันวางแผนมาแล้วครับแล้วก็ เคฟล่าเฉยๆโกคูเฉยๆโกคูนาแม็กที่ไปไกลๆนะครับสามตัวหลังเฉยๆหมดเลยนะครับมีแค่เนี่ยสิบเจ็ด สิบแปดกัปตันกีนิวแล้วก็ลูกทีมที่ควรจะต้องเปิดให้ได้สมมติถ้าใครจะมาจะแบบเปิดสุดจริงๆอ่ะนะครับผมผมมองว่าตู้เนี้ย ถ้าเรื่องภาพรวมตู้ผมมองว่าไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดเลยนะครับไม่น่าเกลียดเลยค่อนข้างดีด้วยนะครับผมผมมองว่าตู้เนี้ยสมมุติถ้าเกิดคุณ เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่ยังพอมีที่ฟาร์มเพชรอ่ะ ก็ก็ลองดูก็ได้นะถ้าถ้าจะทุ่มจริงๆแต่แต่ถามว่าถ้าเป็นผมล่ะผมก็จะข้ามอยู่ดีนะเออถึงมันจะเก่งถึงเพียงใดแบบว่าโอ้โห damage กระจุยกระจายแทงอะไรเงี้ยผมมองว่ามัน คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้วยความที่ว่า เจ็ดปีมันจะมาใช่ไหมเดือนหน้าเดือนเจ็ดนี่เดือนหกแล้วนะคือแบบมันเจ็ดปีมันจ่อมากสมมุติถ้าเราฟาร์มเพชรมามานะร้อยเม็ดเราแบบเราคุ้มคลั่งเลยเราอาจจะไปดู Twitter ฝรั่งหรือคนอื่นเล่นแล้วแม่งโหดจังวะพี่คุณเปิดหมดเลยแม่งห้าร้อยเม็ดแล้วไม่ออกโอ้โห คือยังไงอะ ผมจะบอกไงดีวะคือแบบตู้เจ็ดปีอะเดี๋ยวก่อนที่ถึงเจ็ดปีผมจะให้ดูตู้เลยนะแต่ตู้เจ็ดปีมันดีมากๆเลยนะเว้ยมันรวมโกคูโกคูนาแม็ก ฟรีเซอร์นาแม็กมันรวมทุกตัวละครรวมตัวละครเอ่อหกปีป่าเบกับโกคูอยู่ในตู้ด้วยใช่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะคือมันดีแบบดีมากๆเลยนะครับผมผมก็อืมคือแบบใจยังอยากให้ข้ามนะเออแต่แบบเห็นเขาก็เปิดกันเยอะเลยมาแนะนำเลยถ้าเป็นผมนะถ้าถามส่วนตัวผมอ่ะผมจะข้ามนะครับผมจะเปิดแค่โหมดโปรผมเคยบอกไปแล้วนะในคลิปที่ผมเปิดอะเปิดแค่โหมดโปรพอเราไม่ต้องอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็สิ่งที่สองที่ผมรู้สึกว่า ผมอาจจะพูดวนหน่อยเนาะเพราะว่ามันมาจากความรู้สึกจริง <laughs> คือสิ่งที่สองที่ผมจะบอกว่า เพราะว่ามันเป็นกัปตันกีนิว <laughs> เข้าใจไหม <laughs> เพื่อนๆเข้าใจไหมเพราะว่ามันเป็นกัปตันกีนิวยังไงล่ะ กัปตันกีนิวเข้าใจใช่ไหมว่ากัปตันกีนิวเป็นตัวละครที่แบบอันดับแรกเลยความเท่มันไม่เท่อะ ให้ไปดูตัวละครมันมันไม่เท่อะถึงมันจะมีเปลี่ยนร่างเป็นโกคูแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่เพื่อนๆ คือมันติดอยู่อย่างเดียวเลยถ้ามันเป็นตัวอื่นเนี่ยผมไม่ว่าเลยมันติดเป็นกัปตันกีนิวสมมติตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นบู บูผอมบูอ้วนเป็นทรังเป็นอะไรแบบเนี้ยผมว่าผมไม่เกิดเปิดเป็นคูลเลอร์อย่างเงี้ยผมก็จะเปิดอยู่นะแต่นี่มันเป็นกัปตันกีนิวผมรู้สึกว่ามันไม่เท่อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะมันไม่เท่มันเป็นได้แค่กัปตันกีนิวตัวที่แบบเอามาให้โกคูกระทืบเล่นเท่านั้นเองนะครับในการที่เขาทำมาแบบนี้มันก็ไม่แปลกหรอกมันต้อง buff ให้มันเก่งหน่อยนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่อันนี้ความน่าจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะแต่ผมคิดว่าบางคนที่แบบคิดอย่างผมมันต้องมีมั้งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกัปตันกีนิวไง มันเลยทำให้ค่านี้มันดูด้อยลงไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเราตัดเรื่องความเท่ ออกไปเลยนะแม่งเป็นตัวละครที่เก่งโคตรๆนะครับผมเรามาดู passive ข้างในตัวละครตัวนี้นิดนึงก่อนก็ได้นะว่าทำไมมันถึงได้โหดขนาดนั้นถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดู เป็นแบบตัวรองบอลเงอะนะเพราะว่าตั้งต้นมันหนึ่งร้อยแปดสิบครับ ยิงถ้าไม่ตายเพิ่มอีกห้าสิบนะครับแล้วก็มีโอกาสปานกลางมันการันตีว่าตีซ้ำแน่นอนนะครับและการที่มันตีซ้ำไปอ่ะของอาร่างกัปตันกีนิวอ่ะมันมีโอกาส medium สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นท่าไม่ตายนะครับผมยังไม่พอนะครับเมื่อมีกองกำลังกีนิวอยู่ในทีมนะครับผมจะบวก Attack Defense สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อจำนวนที่มีอยู่นะครับสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ เมื่อมีตัวละครใน category กัปตันกีนิวนะครับ อ่าจะบวกเพิ่มอีกโอ้โหไม่เยอะโคตรๆเลยเนี่ย <laughs> จะบวก Attack Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะตีเข้าทะลุสี่ด้วยเมื่อมีกองกำลังกีนิวอยู่ในการโจมตีนั้น คือแบบ มันไม่ได้การโจมตีนั่นดิอยู่ในทีมอะแค่อยู่ในทีมอะผมถึงบอกว่าถ้าคุณจะเปิดตัวเนี้ยคุณได้กัปตันกีนิวถามว่าเล่นได้ไหมก็ เอาตรงๆมันก็แอบเล่นยากนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดคุณได้ตัวประกอบไอ้สามสองตัวท้ายเนี่ยไม่โคตรเมพเลยแต่จริงๆมันมีตัวฟรีอยู่ตัวฟรีพวกนั้นหลังจาก อี ซี เอ ก็ใช้ได้นะครับเท่ากับว่าผมมองว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะดูบังคับเราไปนิดนึงถูกไหมบังคับเพื่อว่าเราอาจจะต้องมีตัวละครกัปตันกีนิวหน่อยสมมุติถ้าเราไม่มีตัวละคร กัปตันกีนิวอยู่ในทีมเลยนะครับอยู่ในทีมเลยนะเอาเพราะอยู่ในทีมเลยนะมันก็จะมีแค่กัปตันกีนิวตัวเดียวนะครับผมในนี้เหมือนกับว่าผมไม่มั่นใจนะว่า มันรวมตัวมันเองไหมในความหมายของมันอะว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีมันแค่ตัวเดียวเนี่ย มันจะติด passive ข้างหลังหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเรามองว่ามันมีแค่ตัวมันตัวเดียวเอาไปลงทีมอื่นใช่ไหมเรามองในมุมที่เอาไปลงทีมอื่นนะอันนี้เราวิเคราะห์จากการที่เราเอาตัวเนี้ยไปลงกับทีมอื่นด้วย นะครับผมมันจะเหลือแค่นี้ใช่ไหมเออถ้าเกิดเนี่ยมันจะเหลือ passive แค่ที่ผมทำกรอบฟ้าๆไว้มันจะเหลือเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับเออนะไอ้ส่วนข้างหลังมันจะไม่ติดเลยเพราะว่ามันมีกัปตันกีนิวตัวเดียวนะครับแต่ถามว่าถ้ามีถึงมีแค่เนี้ยมีแค่ passive ข้างบนหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันก็โหดนะมันก็ยังคงโหดอยู่นะครับมันยังคงโหดอยู่ แถม การที่จะแปลงร่างเนี่ยใช้เวลาสี่ turn เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แปลงร่างโคตรง่ายเลยนะครับแต่หลังจากแปลงร่างแล้วอ่ะมันจะไม่ stack พลังป้องกันแล้วนะมันจะเป็นการ stack พลังโจมตีแทนนะครับผมแล้วก็ Attack and Defense นะบวกค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมันตีซ้ำแล้วก็มีโอกาสมินเดียมเหมือนเดิมนะที่เป็นทำให้ตายนะครับผมคือแบบ มันโหดมากๆคือหลังจากแปลงร่างอ่ะตีเบิ้ล อ่าหลบแล้วก็ติด critical สูงขึ้นมากๆเลยนะครับซ้อนทับได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรโหดนะครับผมแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะมองเห็นท่าไม้ตายของคู่ต่อสู้เมื่อมีตัวละครจี๊ดเจสหาอะไรวะเนี่ยเอออ่านไม่ออกใช่วะไอตัวหัวแดงๆว่าผมนึกหน้ามันอยู่มันคือตัวไหนผมจำไม่ได้แต่น่าจะเป็นไอตัวหน้าแดงๆอ่ะนะครับผมอยู่ในทีมด้วยนะครับผมก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยผมมองว่า ถ้าคุณเป็นแฟนคลับนะครับของกัปตันคีนิวนะคุณเปิดไปเลยแม่งโคตรเก่งโคตรอันตรายนะครับถึงเอาไปเล่น ถึงเอาไปเล่นกับทีมอื่นมันยังพอยังพอยังพอเป็นตัวรับ damage ได้อยู่ยังพอถูไถได้นะครับผมยังพอแบบ คือผมมองว่าเอาไปเล่นทีมอื่นน่ะความสามารถก็จะ drop ลงมานิดนึงแต่ก็ยังเก่งอยู่นะ <laughs> ถ้าจัด rank แม่งก็ rank สูงจริงๆอันนี้เราตัดอคติหมดเลยนะพอผมมาอ่านดีๆอ่ะเออแม่งโหถึงมันมันก็เป็นตัว top top ของสีฟ้าอยู่ดีนะครับคือมันเก่งได้ด้วยตนเองยิ่งถ้ามีทีมก็ยิ่งเก่งไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าคุณจะทำให้กัปตันกีนิวตัวเนี้ยทรงประสิทธิภาพสูงสุดอ่ะ อ่าแนะนำว่าต้องมีลูกทีมมันด้วยจะดีมากเลยแต่การที่เล่นกัปตันกีนิวแม่งก็ต้องไปกับทีมอยู่แล้วเพราะว่าอะไรครับหนึ่งคือ link skill ห่วยแตกมาก <laughs> อันนี้บอกตรงเลยนะ link skill ห่วยแตกมาก นะครับ link skill ไม่ได้ดีอย่างที่เราเห็นนะครับดูดิ signature pose โอ้ห่าอะไรกันเนี่ย link skill แต่ละอันมันคือแบบ นั่นแหละคือข้อเสียของกัปตันกีนิวมีแค่นี้แหละครับคือเรื่อง link skill กับตัวละครในทีมของเขานอกนั้นนะโอเคหมด ถ้าเกิดเราตัดในเรื่องความหลากหลายอ่ะผมว่าว่าอันนี้คือจุดเสียที่สุดของกัปตันกีนิวเลยนะเรื่องความเก่งอ่ะถ้าสิบเต็มนี่ผมให้แม่ง เก้าจุดห้า เลยนะคือตัวเองแม่งโคตรเก่งเลย แต่ถ้าเกิดตัดในเรื่องที่มันไปอยู่กับทีมอื่นอ่ะ มันก็จะโดน drop ลงมาอาจจะเหลือประมาณแปด หรือมันก็เก้าเฉยๆประมาณนี้สำหรับผมนะเออมันขาดความหลากหลายนะครับอย่างเดียวเลยของกัปตันกีนิวคือขาดความหลากหลายของตัวละครนอกนั้นคือเก่งหมดเลยแล้วถามว่าเราควรจะทุ่มกับมันไหมล่ะตัวละครแบบนี้อ่ะเพื่อนๆเราอ่ะลองลองแบบลองคิดดูดี ว่าเอ๊ะเราควรจะเปิดดีไหมนะตัวละครที่มันเก่งเฉพาะทางแบบนี้นะครับผมมันเก่งเฉพาะทางจริงอารมณ์มันไม่ต่างกับหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดเลยเพราะว่าสิบเจ็ด สิบแปดจะลิงก์ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับยากมากๆเหมือนกันนะครับแต่เจ็ด เจ็ด เจ็ด สิบแปดอ่ะมันดีตรงที่มันเปลี่ยนลูกแก้วได้ไง <laughs> มันก็ยังพอแบบไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะครับผมเคยเล่นกัปตันกีนิวอ่ะ เอาไปลงทีมอื่นอ่ะข้อที่แบบว่าเหนื่อยที่สุดคือการ link skill นี่แหละแล้วก็คีย์ก็บวกไม่ค่อยได้ด้วยบางจังหวะนะครับนี่คือผมมองว่าเป็นข้อเสียใหญ่ของกัปตันกีนิวเลยนะแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราเอามาเล่นเฉพาะกับทีมมันอย่างเดียวก็ได้ก็สบายเลยชิวๆแต่ถ้าเกิดในเกม Dragon Ball Dokkan สมัยเนี้ย มันไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยมีด่านที่ให้เราได้ เขาเรียกว่าอะไรให้ได้แบบ เอากัปตันกีนิวไปทั้งทีมอะเพื่อนเข้าใจใช่ไหม มันจะมีด่านแบบต้องผสมลงไปอะทำ mission นู้น mission นี้บางครั้งแล้วก็ไปหมดไม่ได้นะครับผมเออนะครับเพราะว่ามันมันเป็นเป็นเรื่องของการจำกัด ให้เราได้เอาตัวหลายตัวไปลงนะครับผมแต่ถ้าเป็นเรื่องฟาร์มอะไรปกติกัปตันกีนิวก็เอาไปครับเก่งโคตรๆเลย นะครับผมผมมองว่า ถ้าเป็นผมผมจะเปิดแค่หมดโปรผมย้ำเตือนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะครับว่าถ้าเป็นผมผมจะเปิดแค่หมดโปรเท่านั้นนะฮะ เออไม่เปิดมากกว่านี้แล้วเพราะว่าผมบอกเลยว่าตัวละครเจ็ดปีย้ำนะเจ็ดปีจะมาแล้วเดือนเจ็ดแล้วมันค่อนข้างที่จะโหดกว่ากัปตันกินิวผมบอกเลยว่าโหดกว่าแน่ๆใช้ได้หลากหลายทีมกว่าเยอะอันนี้ใช้คำว่าเยอะ link skill ง่ายกว่าเยอะนะผมบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า ไอ้ที่กัปตันกินทำกัปตันกินิวทำได้อะตัวละครเจ็ดปีอะทำได้หมดเลยทำได้ว้าวกว่าด้วยเรื่องความหลากหลายนะครับกัปตันกินิวก็อาจจะต้องพึ่งทีมนิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่การดึงศักยภาพของเขาออกมามันจะค่อนข้างที่จะไม่ครบไง นะครับผมมันเป็นสำหรับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าอ่าเป็นคนสำหรับสายเติมแล้วกัน จริงๆนะ ผมให้สายเติมอะถ้าสายเติมก็เปิดไปเถอะว่ามันตัวมันเก่งจริงนะครับสายเติมเปิดไปเถอะแต่ถ้าเป็นสายฟรีที่เล่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพชรจำกัดเงี้ยผมแนะนำให้ข้ามนะเปิดแค่โปรโมชั่นก็พอแล้วเนาะเพราะว่าเอาตรงๆตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ย มีด่านไหนวะที่กัปตันกีนิวได้ลง <laughs> พยายามนับอยู่พยายามนับในใจอยู่ว่ามีบ้างไหมที่กัปตันกีนิวได้ลงผมเอามันไปเคลียร์ mission ของโกคูหรืออะไรนี่แหละนะครับแล้วก็ไม่เคยเอามันไปอีกเลย เออ นะครับแล้วก็พวก time travel อย่างเงี้ยอาจจะได้ใช้อะไรแบบเนี้ยเออจริงๆนะนี่แหละ <laughs> งานมีแค่นี้แหละแล้วนะผมก็ไม่ได้เอามันออกไปอีกเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวผมนะสรุปสุดท้ายเลยนะบางคนอาจจะฟังมาถึงตรงนี้หรือไม่ถึงก็แล้วแต่เนาะว่า สรุปว่าไอ้จะเปิดดีหรือไม่เปิดดีสำหรับผมผมมองว่า เปิดแค่มีโปรโมชั่นหมดโปรแล้วก็ข้ามไปเลยครับ ไปรอบเจ็ดปีดีกว่า นะครับผมวันนี้ก็คือความคิดเห็นของผมแล้วกันนะครับขอไม่ตัดสินอะไรมากกว่านี้แล้วนะเดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่านี่ก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่า กัปตันกินิวมันเก่งจริงนะครับและการที่ผมมาวิจารณ์เนี้ยมันอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจยังไงยังไงก็ เนาะเออก็มันจริงมันก็มีความรู้สึกส่วนตัวอยู่เยอะแหละนะมันก็ต้องเออพูดไม่ถูกนะครับผมก็เอาเป็นว่าตัวมันเก่งแล้วกันตัวมันเก่งแต่มันอาจจะเรื่องความหลากหลายอาจจะไปไม่ค่อยได้เยอะ นะครับผมหรือว่าจะเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่มีเหมือนกันไงมันอาจจะไปเยอะกว่าที่ผมพูดก็ได้นะครับแต่แค่เพียงว่าเราไม่มีเราก็เลยไม่ได้หยิบมันไปใช้ไงแต่ถ้าเกิดคนที่มีแล้วเอาไปใช้กับทีมอื่นๆอ่ะก็ช่วยบอกผมหน่อยก็ได้แล้วกันนะว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับผมแต่อย่างที่บอกเลยโดยรวมมันเก่งอยู่แล้วแต่แค่มันมาผิดเวลาคือถ้ามันมาหลังจากเจ็ดปีอันนี้ก็จะแชร์เชียร์ให้เปิดแต่ถ้าเกิดมันมาก่อนเงี้ย ไม่แนะนำให้เปิดอย่างยิ่งเลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วกันเนาะต่อกัปตันกีนิวนะครับผมไม่ได้บอกมานะว่ามันกากบอกผมว่าชมแม่งตลอดทั้งคลิปเลยว่าแม่งเก่งมากๆเลยแต่มีข้อเสียอยู่เล็กน้อยแล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าจะเปิด เปิดหรือไม่เปิดดีนะครับเพราะว่าเพชรอ่ะมันเป็นของเพื่อนๆยังไงล่ะนะครับผมสุดท้ายก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม